คำถามเกี่ยวกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับคำถามความคิดความเห็นที่แชร์กันเข้ามาเดี๋ยวเราเอามาพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็มีคนแชร์มาน่าสนใจนะครับแล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลนะครับหรือทางภาครัฐนะครับจะนำแนวคิดนี้ไปลองไต่ตองดูนะครับในการแจกเงินเฟสต่อไปนะครับ หัวข้อ topic วันนี้แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองคนสูงอายุนะครับหกสิบปีขึ้นไปที่ตกหล่นลงทะเบียนไม่ทันควรจะได้รับอย่างทั่วถึงนะครับ สืบสืบเนื่องจาก topic นะครับล่าสุดนะที่มีการ up ไปเนี่ยที่บอกว่าควรที่จะให้คนที่ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับเขาได้นะครับคนที่ได้เบี้ยยังชีพเนี่ยเขาควรจะได้นะครับกับเงินดิจิทัลกันหมดทุกคนนะครับและหลายท่านก็ออกความคิดเห็นในแนวทางที่ตรงกันเลยนะครับแล้วก็หนึ่งในความคิดเห็นที่น่าสนใจคือเขาระบุมาว่าควรให้คนอายุหกสิบปีขึ้นไปที่ตกหล่นได้รับทั่วถึงที่ผิดพลาดลงทะเบียนไม่ทันไม่ใช่เขาไม่สนใจแต่ไม่เก่งเรื่อง ไอ ซี นะ ไอ ซี ที นะครับทำ ทำไม่เป็นนะครับแล้วก็อาจจะป่วยด้วยในช่วงนั้นนะครับแล้วก็สแกนหน้าไม่ผ่านบางคนจนมากนั่งดูคนอิ่ม คนอื่นนะครับคนอื่นรับเงินไม่เป็นธรรมนะครับให้โอกาสด้วยค่ะอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่ง มีหลายคนที่พลาดโอกาส เพราะไม่มีสมาร์ทโฟนทั้งทั้งที่ คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นแหละคือคนที่ควรจะได้รับมากที่สุดอะเพราะว่าขนาดเงินซื้อสมาร์ทโฟนนะครับแบบ สแกนใบหน้าได้แบบเข้าแอปได้เขายังไม่มีเลยอะแสดงว่าเขาจะต้องเดือดร้อนมากขนาดไหนนะเขาเดือดร้อนมากขนาดไหนนะครับแล้วบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะว่าทำไม่เป็นหรือไม่ได้ไปทำหรือละเลยนะครับก็เลย ตกหล่นไปด้วยเลยนะครับตกหล่นหนักอีกนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่มี นะครับผมก็เลยมองเห็นว่าเออจริงด้วยเพราะว่า บางคนหกสิบปีบวกเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายซึ่งควรจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักนะคล้ายๆกับเฟสหนึ่งอ่ะจริงๆเฟสหนึ่งเนี่ยไอ้เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีในเงื่อนไขแรกเลยนะที่ที่เขาออกนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เฟสหนึ่ง แจกให้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือผู้พิการไม่มีเงื่อนไขนั้นอยู่ใน เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทตั้งแต่แรกนะครับแต่เขามีการปรับ นะครับเรียกว่าปรับคอนเซปต์ใหม่นะครับในตอนแจกเฟสหนึ่ง ปรับใหม่จากเดิม นะที่จะแจกคนที่ลงทะเบียน ผ่านทางรัฐแล้วก็ ผ่านซูเปอร์แอปนะครับเนื่องจากทำซูเปอร์แอปไม่ทันก็เลยปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่เลยนะครับเป็น แจกนะครับ ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผู้พิการนะครับโดยไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนทางรัฐเลย แจกทันทีโดยไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนทางรัฐนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะเรียกว่า พลิกนะครับพลิกเลยพลิกรูปแบบที่เคยวางเอาไว้แสดงว่าตอนนั้นมันพลิกรูปแบบได้ ไอตอนเนี้ยนะครับที่จะแจกหกสิบปีขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามันก็พลิกได้นะถ้าจะพลิกอ่ะ ผมว่ามันก็มีผู้สูงอายุหกสิบปีบวกที่ตกหล่นนะครับไม่ได้เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้เป็นผู้พิการแล้วก็ตกหล่น เพราะว่าเรามีเงื่อนไขคุมอยู่แล้วนี่นะครับเงื่อนไขเนี่ย จากเดิมเนี่ยไอ้เงื่อนไขแรกเนี่ย สมมุติถ้าจะตัดไปนะตัดเงื่อนไขแรกไปแล้วก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นแจกให้กับคนอายุหกสิบปีที่มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วหรือหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับที่ มีข้อมูลเบี้ยยังชีพนะครับจากทาง รัฐอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มีข้อมูลอยู่แล้วเรามีข้อมูลอยู่แล้วเนาะมีข้อมูลการโอนบัญชี เข้าเลขบัญชีอยู่แล้วนะครับง่ายนิดเดียวเลยนะครับแล้วเราก็ใช้เงื่อนไขอื่นๆในการประกอบอย่างเช่นเป็นประชาชนที่มีที่ที่อยู่ในทะเบียนบ้านมีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่อายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยปรับเปลี่ยนรูปแบบนี้ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับสำหรับปีภาษีสองห้าหกหกไม่เป็นผู้มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์กับและสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน ห้าแสน บาทณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกเจ็ดไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐเห็นไหม เอาเงื่อนไขพวกนี้ ไปครอบคลุมนะครับแล้วก็เพิ่มเติมเงื่อนไขหรือเปลี่ยนเงื่อนไขอายุหกสิบปีขึ้นไปอะไรแบบนี้แล้วก็ อาจจะเป็นผู้ที่ ได้รับเบี้ยยังชีพนะครับได้รับเบี้ยยังชีพคนชรานะครับ อ่า นะเข้าเงื่อนไขเลยแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางแอปก็ได้อะไรแบบนี้ผมว่าแนวคิดเนี้ยนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่มันตรงจุดเลยคือหนึ่งเข้าไป หาคนที่ เงื่อนไขครบแล้วก็สูงอายุด้วยแล้วสูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย รายได้หลักๆอ่ะแทบจะไม่ค่อยมีแล้วแล้วหรอกเขาเขาก็เสียกันหมดแล้วล่ะนะครับรายได้หลักๆคงคงจะเป็นใช้เงินเกษียณเงินบำเหน็จบำนาญอะไรอย่างเงี้ยนะครับบำนาญประกันสังคมอะไรแบบเนี้ย นะครับหรือหากินเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งรายได้มันไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกนะครับมันก็เข้าเงื่อนไขของผู้ที่ เหมาะแก่การ เหมาะแก่การ ต้องการใช้แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงเพราะเขาจะเอาเงินเหล่านี้ไปใช้ไม่ได้เอาเงินไปเก็บอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้แหละเป็นเรื่องที่ เป็นประเด็นที่น่าสนใจคือผมผมอ่านความคิดความเห็นของแต่ละท่านน่ะแล้วเออเก็ตเลยเก็ตเลยว่าเฮ้ยทำไมทำไมเขาไม่ไม่ ไม่ใช้ฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้วก็ลองปรับเงื่อนไขหน่อยเพราะว่าเงื่อนไอเฟสหนึ่งอ่ะ เงื่อนไขมันยังปรับได้เลยนะเฟสหนึ่งเนี่ยจริงๆบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรแบบนี้มันไม่ได้อยู่ใน รายละเอียดของเงื่อนไขนะแต่เขาก็ปรับ ว่าโอเคคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแสดงว่ามันมีเงื่อนไขของผู้ที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ส่วนใหญ่ที่คนมีรายได้น้อยก็อาจจะลงทะเบียนทางรัฐมาแต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ จำกัดว่าลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียนเขาไม่ได้เอาคำว่าลงทะเบียนไปคุมเขาใช้คำว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็แจกเลยทันทีทุกคน นะครับมีเป็นผู้พิการนะครับแจกเลยทันทีทุกคน ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนก็ได้อะไรเงี้ยลงทะเบียนไม่ลงทะเบียนไม่แคร์เฟสหนึ่งแจกหมด นะครับตามเงื่อนไขที่ว่าเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับ ผู้พิการ นะซึ่ง เฟสสองจริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้โดยการปรับเงื่อนไขเลยนะว่า อ่ะแจก สำหรับ ผู้ที่หกสิบปีขึ้นไปที่มี เอ่อ ที่เป็น ผู้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอ่าอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็มีเอาเงื่อนไขอื่นๆไปประกอบด้วยไม่จำเป็นต้องลงทางรัฐอะไรก็ได้ผมว่า เขาน่าจะแจกได้แต่เอ๊ะทำไมทำไม ไม่แจกอ่า ก็อืม ก็รอนะผมยังมีความหวังว่าเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนคือมันมันมีมันมีโอกาสได้หมดคือปรับเปลี่ยนเฟสสามนะอาจจะปรับเปลี่ยนหรือคอยตามอย่างผู้ซึ่งพี่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย นะครับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรืออะไรเงี้ยนะครับอย่างน้อยเปิดช่องทางให้ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือช่องทางของการ walk in เข้าไปลงทะเบียน นะครับ นะแล้วก็อาจจะ ลองดูว่าทาง รัฐบาลหรือภาครัฐเองเนี่ย เขาจะมีแนวคิดยังไงถ้าเกิดถ้าเกิดมีการ แจกผู้สูงอายุ นะครับคนที่ไม่ได้รับคนที่ไม่ได้อยู่ในเฟสหนึ่งเฟสสองนะครับ คนที่เหลือ อยู่นะครับแล้วก็เป็นผู้สูงอายุไม่ได้ลงทะเบียนด้วยนะคนที่เหลือเพราะถ้าเกิดลงทะเบียนมายังไงเนี่ยมันก็เข้าแก๊ปในเฟสสองอยู่แล้วไง นะครับอันนี้สำหรับคนที่แบบตกหล่นจริงๆแล้วก็ต้องการจริงๆอ่ะผมว่าผู้สูงอายุเนี่ยแหละ นะครับเป็นเป็นเป้าหมายที่ เอ่อน่าจะต้องการเงินตัวนี้ มาก นะครับมากที่สุด นะผู้สูงอายุเพราะว่า ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยถ้าอายุน้อยๆมันยังมีโอกาสที่จะ ไปสมัครงานหาเงินได้ใช่ไหม สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยอายุเขาเป็นเป็นตัวเลขที่มันมันรัดคอว่าไปทำงานที่ไหนเนี่ยมันก็คงไม่ได้เท่ากับหนุ่มๆสาวๆอยู่แล้วนะผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่ะมัน เอ่อ ไม่มีงานหรือตกงานชั่วครั้งชั่วคราว นะเขายังมีโอกาสที่จะไปสมัครงานอื่นๆแล้วก็พลิกจาก ผู้ที่ไม่มีรายได้เป็นผู้มีรายได้อะไรแบบเนี้ยนะครับได้แต่ผู้สูงอายุเนี่ยลำบาก นะครับก็ เห็นใจเห็นใจทุกคนขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางภาครัฐเองจะเห็นเล็งเห็นในประเด็นนี้ด้วยนะครับ